ยัง <laughs> พอแล้ว สวัสดี วันที่2นะคะ เราจะไปเที่ยวอุทยานก่อนแล้วเราค่อยเข้าที่พักกันนะคะ
ก็แล้วครับ
เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าแบบที่พักที่2จะเป็นที่ไหนนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าเด็ดพอๆที่แรกเลย
ไปจ้ะ ตอนนี้เรามาซื้อตั๋วกันก่อนนะคะได้ตั๋วแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
โกเลย
โกไม่ได้รถคันหน้า
โกได้แล้ว
มีแต่แฮนด์
2 คน
2 คน
130 บาท
130 บาทตกคนละ40บวกค่ารถยนต์อีก50 บาท
ประมาณนั้นนะจ๊ะ มาดูกันว่าเข้ามาในอุทยานแล้วจะเห็นอะไรบ้าง
ว่าเขาทำอะไรกันบ้างยังไม่รู้เลยเกิดมา 25 ปียังไม่เคยมาเลย
<laughs> อาจจะแก่แล้วเนี่ยเธอ ว้าเขียวขจีสุดๆ คิดดูนะคะ ตอนแรกน็อตจะเดินค่ะ จอดรถแล้วจะเดินเข้ามาทุกคน
ก็คงตายตั้งแต่โค้งแรกเมื่อกี้ คงหยุดแล้วก็กลับบ้าน ผมเพิ่งเคยขับขึ้นเขาครั้งแรกนะเนี่ย ว่าแบบเข้ามาอุทยานก็นึกว่าโอเคมีจุดจอดปั๊บปั๊บปั๊บนี่คือการขึ้นเขาครั้งแรกเลย
เธอ นี่เรียกว่าอะไร
ฮะ
อุทยานอะไร
อุทยานเขาใหญ่
แล้วมันต้องขึ้นเขาไหม
อ๋อเขาคิดว่ามันลาด
<laughs>
ตัวงูเห่า สนใจไหมแวะไปชม
ไม่จ้ะ ไม่จ้ะ ไปเลย ไปเลย สุดปัง หมดการที่จะถ่ายรูป
อีก2 กิโลเมตรก็ถึงหอดูสัตว์นะแต่ว่า
ฝนตก ถูกเวลามากๆเลย นี่คือฝนตกแดดออกที่แท้ทรู ว้าว หายไปแล้ว ว้าว ใกล้ชิดเวอร์เวอร์ ตรงนี้มีคาเฟ่ อะไรนะ หุ่นยนต์หรือเปล่า อ่ะ ให้ทุกคนช่วยดูหุ่นยนต์ไหมเอ่ย อันยัง
อย่าไปเรียกสิ
นกเกาะเต็มตูดเลย นิ่งมากอะ เท่มากเลยอะค่ะ
Scare you, scare you away. เย้กูเย่ด้วย
<laughs> อ่ะพูดต่อเลย น้องเขาพูดว่าอะไร
ไอ้ยา
ทำอะไรอ่ะ ฮะ ทำอะไร
โอ้ ใช่สิพ่อ
เอ้า
เจอข้างไหน
ข้างนี้ไง
นี่ก็ถ่ายไว้ด้วยเนี่ย ยังจะถ่ายอีกเหรอ นั่นแน่ยกตีนใส่กูแล้ว เอาเข้าไป
เมื่อขับมา สุดเลยก็จะมีน้ำตก
น้ำตกเหวเหวเหวน้ำตกเอาเหวเอาเหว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 
อ่ะฝนตกด้วยตอนเนี้ย
น้ำตกปล่อยๆนะฮะ
พักก่อน เดี๋ยวถ่ายวิวให้ดู ไปค่ะกำลังจะไปน้ำตกกันนะคะ โอ๊ย <laughs>
สุดท้ายนะ
ทางจะเป็นแบบนี้
นั่ งนานอ่ะ
น่ากลัวอยู่นะ
โอ้
มันเป็นเหวไม่มีอะไรกั้นทางนั้น
ย
หลังจากเดินกันมาได้ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ ก็จะเจอกับน้ำตก นี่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  รอด้วย
ฮะ จะถึงกันแล้วนะครับ
ลงมาถึงแล้วนะคะ น่ากลัวมากทางลงมา ใกล้มากเลยนะ คือของจริงอะน่ากลัวมากอะ อย่างนี้เลยอะ กลัวไปไม่ได้แล้วอะ
มาเหยียบบนสีส้ม
น่ะจะไปก็จะไปก็ นั่นทิ้งฉันดู <laughs> ฝนตกอ่ะเธอเนาะ
ตกเลย
ตอนนี้ฝนตก
นะ
ดูทางอันตรายเวอร์เมื่อกี้เขาลื่นตรงนั้น
นะ
ก็คือฝนตกถือว่าหนักอยู่นะ นี่คือสภาพหลังไป ผจญภัย ลงไปอยากเห็นน้ำตกใกล้ๆไง ลงไป นี่คือเปียกนะ เปียกทั้งหมด นี่ก็ไม่ได้น้อยกว่ากันเลย
ใช่เปียกซกเลย
อย่าหาทำนะคะทุกคน
ใครจะมาก็เตรียมชุดมาดีๆ
จริง
กางเกงขาสั้นขยับง่ายๆรองเท้ากันลื่น
จริง ฝนตกตลอดทางนะคะ แต่ว่าขับมาถึงจุดพักรถนี้ ฝนยังไม่ตก
ไปกันสักนิด โอ้อากาศเย็น
ไป อากาศเย็น เลย ขอแวะถ่ายรูปสักแป๊บหนึ่ง ไอตรงจุดสวยๆอ่ะ คือฝนตกหมดเลย ไม่สามารถถ่ายได้ ของจริงสวยมาก
โรงแรมก่อนมาเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ ไปอุทยานเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าที่พักที่2นั่นคือชื่อว่า
อัตตะนะครับผม
ถึงแล้วนะคะ
สวัสดีครับ พักที่อัตตาครับผม
เลิศนะ สีเขียวคือเลิศมาก
ดีกว่าทางเข้าโบทานิก้า
<laughs> ระบบความปลอดภัย
เฮ้ยหัวพูดออกไปดีคลิป
ไม่ได้นะ
บ้าน่ะผมไม่ได้พูดเมื่อกี้เสียงจากวิดีโอ
สวยมากเลยข้างในอ่ะ ดูแบบ
อันไหนวะ
สะอาดมีระเบียบเรียบร้อยนี่ไงอัตรา
อัตตานี่ไง
ถึงแล้วนะคะ นั่งรถกอล์ฟไปเช็คอินนะคะ
อ๋อ เช็คอินก่อนนะ
<laughs>
ได้พักแล้ว
ตกหนักมาก และนี่ก็คือจุดเช็คอินของเรานะคะ จริงๆมีห้องอาหารด้วยอ่ะ มีห้องอาหารหลายห้องนะคะ ต้องรอน็อตไป เอาคีย์การ์ดนะคะ
ครับ จะเลี้ยวทางด้านขวามือนะครับผม สุดท้ายเลยนะครับ
ห้องสุดท้าย
ผมขอคีย์การ์ดหนึ่งใบเดี๋ยวผมจะกลับไปให้
อันนี้คืออาหารเช้า
เป็นคูปองอาหารเช้าครับผมตอนทานอาหารเช้ากดหมายเลข0ได้เลยนะครับ
ได้ครับพี่
ต้องการอะไรเพิ่มเติมกดหมายเลข0ครับผมขอบคุณครับ
ได้ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
พอเข้ามาแล้วนะคะ เปลี่ยนรองเท้าก่อน
อยู่ข้างนอกข้างนอก
โหห้องนั่งเล่น วิวไหนวิวเป็นยังไง
นี่ก็โอเค
โห เลิศเลยอะ
มีน้ำ
เปียกนะเปียกนะ อย่าออกไปนะ
ไม่ตรงนี้ไม่เปียก ตรงนี้ไม่เปียก
เธออย่าดื้อนะ วิวสวยเลยอะ เลิศอะ
ใช่
พอห้องนั่งเล่นเสร็จแล้ว
ก็
ทีวีเอ่ยอะไรเอ่ย ห้องนอน โหว้าว ห้องใหญ่มาก อ่ะ ห้องน้ำ โคตรใหญ่อะเธอไปรีวิวหน่อย
โอ้โห ว้าวมีของครบมีที่ชั่งน้ำหนักด้วย ว้าว
โห ทุกคน
โอ้
คือแบบ รู้สึกแบบ มาแล้วรอบหน้าคือไม่อยากไปพักที่ไหนแล้วอะ
จริง
มันให้ความรู้สึก feel นั้นเลย อ่ะ ไปดูวิว
ข้างนอกมีโซฟานั่ง
ไปดูวิวข้างหน้า โอ้ว้าว มีที่ถ่ายรูปเพิ่มด้วยข้างนอก จากห้องนอน เลิศอะ เครื่องครัวเขาก็มีพร้อมนะคะ แก้วไวน์เอ่ย อะไรเอ่ย ขนม มีหมดเลยนะคะ ในตู้เย็นดูซิว่ามีอะไรบ้าง ว้าว มี welcome drink ด้วย แช่เตรียมรอไว้เลยเธอ เราจะหยิบไปให้เธอเอง นี่ค่ะคุณน็อต
โอ้โซฟาคือใหญ่แบบ
ใหญ่มากอะแบบนอนได้อ่ะ
นอนเลยอะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs> ไม่ใช่
จบคลิปแค่นี้นะครับผมครับที่จะตามชม
ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเย็นกันนะคะ ที่ไหนจ๊ะ
ที่ลิฟแมนนะครับผมร้าน
ใครแนะนำคะร้านนี้
พี่สาวแนะนำมาครับผม
<laughs> ถึงร้านแล้วเราจะให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้เลย
เอาที่รักปิดกล้องให้หน่อย ไปข้างในกันดีกว่า
ปะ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 
คนเยอะมาก เราจะไม่ค่อยพูดเนาะเพราะคนเยอะ
อ่ะ
ย้ายออกมานั่งข้างนอกกันนะคะ
ได้
เพราะว่าข้างในค่อนข้างเสียงดังก็เลยออกมาข้างนอก นี่คือวิว
มองเห็นไหมฮะ ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ วันนี้เสี่ยจะเลี้ยงอะไรคะ
น้ำเปล่าแก้วพี่
<laughs>
เดี๋ยวกลับแล้ว
ขอโค้กได้ไหม
โค้กแก้วเดียวเดี๋ยวนอนไม่หลับ
หรอ
ได้ M19 ครับพี่
อันนี้คือออเดิร์ฟนะคะ
ได้
อันนี้คืออะไรคะ
พะแนงเนื้อเสือร้องไห้
โอเค อันนี้ล่ะคะ
สเต็กเนื้อวากิวซอสจิ้มแจ่ว
ว้าว กินเลยไหม
กินเลย
หิวแล้วค่ะ กินกันเมื่อไหร่เธอจะกิน โหลดรูปอยู่
ใช่ มากินเลยลุย
ไม่เอาอะเธอก่อน
ลองจิ้มเลย
จิ้มนี้ก่อนนะ
อืม
กินเล็กๆ อร่อยรสจัด
จัดว่าอร่อย
จัดว่าอร่อย
ดีนะพนักงานไม่ได้อยู่แถวนี้ อะไรมีคนแอบถ่าย มีคนแอบถ่าย
ถ่ายให้ดูนะคะว่าน็อตกินอร่อยแค่ไหน แสดงทันทีพอหยิบกล้องขึ้นมา <laughs>
อร่อย
มาถึงเมนูของหวานนะคะ คืออะไรอะคะ
ไอศครีมเบคอน
ไอศครีมเบคอนนะคะ นี่ เค
มาลองกันว่า เอาเบคอนไปทำไอศครีมเนี่ย เพราะว่ามันของคู่กันอยู่แล้วแต่ว่ารสชาติเนี่ยเป็นยังไงยังไม่เคยลอง
โอเคมา
ลองเลยนะ
ลองเลยจ้า โดนเบคอนไหมน่ะ
โอ้ย อืมมันเป็นโอ้หอม ไอติมไอติมเอาเบคอนไปทำด้วย ไม่ใช่แค่ว่าเอาเบคอนโรย
มันเป็นเบคอนธรรมดาหรือ smoke bacon
น่าจะ smoke เบคอน
กลิ่นลมควันมันออกเลยเหรอ
ใช่ อร่อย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 ถือว่าเป็น signature ต้องลอง
อู้
เกือบแล้ว
มี crumble ใช่ป่ะเธอเขาเรียกว่าอะไรข้างล่าง
ใช่ใช่ใช่ คัมโบ
อืม
ทำไมทำหน้าตางั้นนะ
เอาจริงเขาผสมเหล้าด้วยใช่ไหม
ไม่รู้ฮะ
กลิ่นแรงมากเลยนะฝั่งเนี้ยเธอโดนหรือเปล่า
ไม่ได้โดนฝั่งนั้น
เธอลอง
ได้
เหล้าแบบ <laughs> แรงมาก
เดี๋ยวลอง
จริงๆมา เธอลองมั้ยเขาถ่ายให้
เขาได้ได้ได้เถอะโอ้โหก็ไม่บอก
มานี่เขาป้อนเลย
รู้แล้วกลิ่นที่เธอบอกเขารู้แต่ว่ามันกลิ่นเหมือนเหล้าแหละแต่ว่าไม่น่าใช่นะ
มันคือเหล้าทุกคน
ฟ้อนรำ เครียดเลยเหรอ
เครียดเลยเอามาแล้ว บรรยากาศข้างนอกก็สวยอยู่นะ ไม่ใช่เล่นๆ เพิ่งเห็นเนี่ยแหละ
จริง
<laughs> เมื่อกี้เข้าตรงนู้นนะคะ
ใช่วันนี้ทางเข้าตรงนี้ปิด
อ่า
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ณ ระเบียงห้องอัตตานะครับ ดูตด
จามจ้า
บรรยากาศดีมาก หมอกลง ด้วย
ตรงนั้นตรงใกล้ภูเขา
ใช่
เออนี่มีทางเดินข้างล่างด้วย ห้องเราอยู่ตรงพอดีเลย
ห้องเรานี่คือแบบวิวดีมาก
ตรงนี้ที่เขาชอบไปถ่ายรูปกันเนาะ
ใช่ใช่อยู่ตรงจุดถ่ายรูปเลย
เดี๋ยวเรากำลังจะไปทานอาหารเช้ากันนะคะ นี่คือวิวที่มองออกมาจากห้องอาหารนะคะ มีคนแอบกินก่อนแล้วหนึ่ง
หิวอ่ะ
จะหมดแล้วเนี่ยจานแรก เพราะอะไรนะถ้าเธอกินอิ่มมากๆอะ
จะปวดจูด
แหมเมื่อกี้ไม่ได้พูดแบบนี้
ไม่ได้ออกกล้องก็พูดอีกแบบหนึ่ง
ไม่ธรรมชาติเลยไปเร็วไปหยิบเร็ว
โอเค
นี่คือทางเดินเล่น
ใช่กินข้าวเสร็จก็ต้องเดินย่อยกันหน่อยเดินกลับห้องแทน การเรียกรถ
แทนนั่งรถกอล์ฟ <laughs> ไกลอยู่นะจริงๆแล้วอะ
ใช่ มันอยู่ตึก5ผ่านไป2ตึก
กลับกันแล้วนะคะ
ทำไมต้องพูดเสียงเบาด้วย
กลับกันแล้วนะคะ
ทำไมต้องพูดเสียงดังด้วย
เป็นไงบ้าง
สบายดีโอ้โหเหนื่อยเมื่อย ที่พัก ที่ไหนนะ
อัตตา
อัตตา
เอออยู่ตลก
อัตตาเล็กไซส์เป็นที่พักที่ดีครับผมบรรยากาศดีวิวดีห้องนี่ถือว่า facility ครบครัน
ฟาริตี้คืออะไรอะ
facility คล้ายๆกับ ฟาริโต้แหละ
โอเคแปลว่า สรุปแล้วมันก็ดีนั่นแหละ
ก็ สรุ ปว่าดีมากเลยที่พักนี้ติดใจ
โอเค
ใช่ข้าวเช้าก็ดี เยอะมากของกิน
อร่อย ไปหาตังค์
ใช่
กันใหม่
หาตังค์สำหรับ
ทริปหน้า
ทริปหน้า ทริปหน้าจะเป็นที่ไหน
ไม่รู้ พอ
รอดู บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
นอนหยุด โอเคเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ
ไม่กูถึงบ้านแล้วถึงมาหลายวันแล้วด้วยแต่ถ่ายซ่อม ชุดกูเหมือนเดิมไหมล่ะมึงดู